สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กินขนมจีน เส้นเอาต้มก็ดอกอัญชันเนาะค่ะมันก็เลยออกสีม่วงๆเนาะค่ะ มาจากขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นปลา วันนี้ก็วันที่ 6 กรกฎาคมพศ66เนาะค่ะพศ23เนาะค่ะ มันจะเด้อสาวไทยก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ FC ทุกคนเข้าใหม่คือเข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยด้วยกันเด้อมาจากแซ่บๆขนมจีนน้ำยาปลาด้วยกันจ้ะ มาจ้าพี่น้องทางไทยฝั่งลาวแล้วก็เพื่อนๆทุกประเทศเนาะค่ะ ลูกชิ้นปลาจ้ะ เอากล่องพิษกับหัวกับหางก็อย่าว่ากันนะจะเด้อเพื่อนๆ บ่เคยตั้งกล้องแบบนอนลงแบบนี้ <laughs> ใช้ขาตั้งกล้องเอา ลองดู บ่เผ็ดหลาย กำลังพอดี ใส่พริกบ่หลายจ้ะ ทุกเที่ยวใส่พริก บ่กะเลยจ้ะ ขอใส่มือนะคะ กระชาย ดูในกล่องมันช่างซีแหล่ๆหน่อยเพราะว่า ใช้ดอกอัญชันต้มเนาะค่ะต้มเสร็จ เป็นขนมจีนแบบแห้งจ้ะธรรมดาก็เลยเอามาดอกอัญชันมาต้มใส่ กินได้ทั้งน้ำทั้งดอกจ้ะ แซ่บบ่มีคำจะบอก เสียดายบ่มีถั่วเนาะค่ะ ถั่วบ้านเรา ไม่เป็นไร กินแบบนี้ก็ได้แซ่บคือเก่า รถวิ่งดังไป เปิดหน้าต่างไว้ ลองตั้งกล้องแบบนี้ไม่รู้จะ ออกมาแบบไหนกลับหัวกลับหางหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ทุกที่ก็กินแบบมือนึงจับมือนึง แซ่บบักคักโดนๆบ่ได้กิน นานๆทีกินแซ่บ ตกอีกแล้ว อนุญาตใช้มือ <laughs> กระชาย แน่นหน้าอกหันใจบ่ เจ็บๆนะคะโล่งอกก็เลยเอากระชายมาต้มกิน ต้มสูตรดมเอาด้วย อาการบ่ดีเลย งามอยู่เด้ แน่นหน้าอกจ้ะเพื่อนหันใจบ่ค่อย ทั่วท้อง ก็เลยเอากระชายมาต้มสูตรดม ทั้งดื่มทั้งดมมาจ้ะ ก็ค่อยยังชั่วคั้นจ้ะ แน่นอน เราจะไปซื้อมาไว้อีก ขออภัยสุดสัตว์สุดสัตว์เนาะ แซ่บ ครั้งนี้เผ็ดบ่หลายกำลังพอดีกินสำหรับคนที่บ่กินเผ็ดเนาะ ขนมจีนน้ำยาป่าแซ่บๆ น้ำยาป่า น้ำยาป่า ลูกชิ้นปลาแซ่บๆ โอเคจ้า ยังไงก็ขอตัวไปกินที่เหลือเนาะค่ะเนาะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจสาวไทยด้วยค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าเข้าไปทักทายเพื่อนๆช้าก็อย่าว่ากันนะจ๊ะเด้อ เพราะว่า อาการบ่ค่อยดีจ้ะ แบบว่ายังไงล่ะ แน่นหน้าอกแล้วก็เจ็บนะคะ เวลาหายใจเข้าออกเนี่ย มันเจ็บร่องหน้าอกจ้ะ เราก็กลัวอยู่เนาะ ก็เลยเอาอันกระชายมาต้ม แบ่งมาต้มดื่มสูตร แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งก็เอามาทำขนมจีนกินเนาะค่ะ ยังไงก็ไปเยี่ยมเยียนช้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แซ่บๆ ไปด้วยกัน ขนมจีนน้ำยาป่าเนาะค่ะ ลูกชิ้นปลาแซ่บๆด้วยกันจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละจ้า